เปาพี่เปาลากช่อง
คุณครับ
พี่เปาต้องเอาช็อกโกแลตลากช่อง
คุณมานี่หน่อยได้ไหม
ไม่ใช่ช็อกโกแลต
คุณได้เห็นบัตรผมยังมันโชว์ไปแล้ว
บัตร
แรกอะไรอะ
อย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นไหม
บัตร
เห็นหุ้ยอย่างรออ่ะ
โอเคโอเค
ทำไมผมไม่เห็นวะ
ไอ้ต๊อดเปิดบัตรยังต๊อด
ขอดูหน่อย
กลัวคุณตกใจดิ
ไม่หรอก
จริง ๆ นะ
ลองดูค่ะ ลองดู ลองดู ลองดู
อันนี้ไม่ใช่รูปผมนะ มันเป็นรูปคนอื่น
ใช่เหรอ
อันเนี้ยเห็นยัง
ไหน
เห็นยัง
ไหนอะพี่ตอนผมอยากดูด้วยอะ
เห็นบัตรผมยัง
เห็นแล้วค่ะ อันนี้รูปคนอื่นเหรอคะ
ใช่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 
ใช่ครับ
โอ้โห
โหแย่เลย
เอาดูบัตรผมไหมครับ
อย่างรอ
ดูค่ะดู
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับกดไงวะ
แซนต้าเอามาให้ของขวัญน่ะคุณสองคน
แล้วหนูอ่ะ
ขึ้นไหมครับ
หนูครับหนูมานี่หน่อย
โอ้โห
หนูมานี่หน่อย
ผมเอาแอลลูกคนอื่นมาเหมือนกันครับไม่ใช่ตัวผมนะ
หนูมานี่ด้วยหนู
ใช่ครับใช่ครับ
หนูเสื้อน้ำตาลมานี่
แล้วทำไมถึงใช้รูปคนอื่นกันนะคะ พี่สองคน
อ๋อมันยังไง
หนูรอบที่สามแล้วนะพี่บอกมานี่
ค่อยๆค่อยๆคุยกันพี่ชายค่อยๆคุย
ดูมานี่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 
แล้วของหนูล่ะหนูของหนูล่ะ เสียงก็คุ้นเหมือนกันนะ เสียงก็คุ้นนะ
หนูเพิ่งมาวันนี้วันที่2
เออดูบัตรด้วยได้ไหมล่ะ
บัตร
ขายติมอ่ะ
อยากรู้ไงกลัวโดนเด็กหลอก
หนูขอดูของพี่ก่อนได้ไหม
โอ้โห อย่าดูของพี่เลยหนูเอ้ย
รับบัตรน้ำมันพี่รับบัตรน้ำมัน
แลกกัน
หนูแลกก่อนได้ไหม
ไม่พี่ก็เปิดมาก่อน
เอานี้แลกกันเดี๋ยวให้น้องให้น้องเออใช่
ให้เปาเปิดก่อนกัน
ให้พี่เปิดก่อนเหรอ ถ้าพี่เปิดก่อนแล้วหนูเปิดนะเอาอย่างนี้ถ้าพี่เปิดก่อนแล้วหนูไปเปิดให้น้องพี่ดูนะโอเคไหม
ได้ครับ
โอเคได้เดี๋ยวนะ อ่ะ เห็นยังอันนี้เดี๋ยวหนูเปิดให้น้องพี่ดูเลยครับ
ยังไม่เงียบแปลก
ขึ้นใครครับ
แป๊บนึงนะครับ
หรอครับทำไมเงียบครับพี่
ๆอึ้งหรือยังไง
ขึ้นใครอ่ะ
เน็ตผมหลุดปะ
ไม่รู้
ไม่พี่เป็นไงบ้างพี่ เชื่อยังเชื่อยัง
รีเฟกอยู่ไหน อยู่ไหม
หรอครับพี่นี่ปะ
ดูบัตรเขาไอ้เหี้ย
ได้ยินครับได้ยินพี่ชาย
ฮัลโหลพี่เปาพี่เปา
เออ
โอเคเห็นเงียบ
แต่ตอนได้ยินแต่ตอนได้ยิน
ทำไม เงียบกันหมดเลยครับ
เขาอึ้งอยู่ครับ
ผมยังไม่รู้เลยครับไหนครับไหนเอผมขอดูทำไมดูแล้วมันเน็ตหลุดเหรอมันเป็นยังไงครับเดี๋ยวขอดูนิดนึงครับ
ได้ครับ
ได้โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวขอ
มัน ไอ้นี้ไม่ตรงรุ่นนะ ไม่ตรงรุ่น ไม่ตรงรุ่น ไม่ตรงรุ่น
เฮ้ยมันขนาด
ไม่พี่ไม่ผ่านพี่ตอนไม่ผ่าน
มันดูแล้วเน็ตหลุดจริงเหรอพี่
ผ่านแต่ว่าแบบบัตรมันไม่ตรงกัน
บัตร
หาไม่เจอ
เป็นไงบ้างพี่
กูหาไม่เจอแต่ตรงแต่ได้
อ๋อหาไม่เจอโอเค โอเค โอเครู้เรื่องพี่
ดูบัตรผมใช่ไหมครับ
ไม่คือคนแรกหาเจอไหมคนแรกอะ
เจออันนี้บัตรประชาชนจริง
แต่บัตรคนสองหาไม่เจอบัตรปลอม
นะกูไม่เกี่ยว
หนู
หาแล้วครับ
หาไม่เจอ
คือทะเบียนราษฎร์นะครับ
โอ้ยอย่างนี้ต้องไปอำเภอ
ทะเบียนราษฎร์ครับหนู
พี่เปาทอดเท้า
เดี๋ยวหาว่าอันนี้ผม
ทอดเท้าหน่อยดิพี่มันน่าแก่นะพี่
อะไรวะ
หนูตกใจอะไรเนี่ยเดี๋ยวอุ้ยอะไรเนี่ย
น่ารักดีครับน่ารักดี
อุ้ย
ครับ
โคตรหล่อเลยพี่
ผมให้คนดูคืนแล้วนะ
ครับขอบคุณ
พี่ผู้หญิงครับถ้าจะมีเศษบุญให้ผมบ้างไหมครับพี่
เศษบุญคือ
มันจะดูด้วย
เศษบุญให้ผมบ้างไหมพี่
แลกได้พี่เปิดมาดิของพี่อ่ะ
ผมเปิดไงครับพี่อันนี้ผมโง่จริงๆพี่ผมเพิ่งมา
วันนี้ไปขายข้าวนอกมึงเอาเลยเดี๋ยวครับน้อง
พี่เปาไอดีอะไรครับ
พี่เปา
กดไม่ได้นะ
ขอเบอร์หน่อยได้ไหมครับพี่
ฮะใครอ่ะ
ผมเนี่ย
มึงใครล่ะ
ไม่รู้ขอไว้ก่อน
พี่เปาไอดีอะไรครับพี่เปา
เดี๋ยวพี่ไปก่อนน้องเดี๋ยวพี่ไปก่อน
โอเคพี่เหลี่ยมพี่เหลี่ยม
847ไอเหลี่ยม1847 1847ครับ ขอบคุณครับ
ผู้หญิงเห็นรูปผมเขาร้องอุ้ยเฮียมันคืออะไรวะพี่อะ
เป็นยังไงเดี๋ยวขอดูหน่อยดิ
อ่ะเนี่ย มันเป็นอะไรวะพี่ ผมไม่รู้อ่ะ
ไอ้เหี้ยสมควรไอ้สัตว์
ผมไม่รู้
เปลี่ยนรูปดีๆก็ได้
เอารูปนี้แหละเฮีย
ได้เขารู้กันอยู่วงในเขารู้กันอยู่แล้วว่าเป็นใครอะไรยังไงเขาพูดบ่อยนะเขาเงียบไปพักนึงเลยเหรอ
ใช่
เขาไหวเหรอ
ดุ้งเนี่ย
ต้องไปขายเนี่ยโต๊ะบาร์อะไร
งูแม่งเยอะตรงเนี้ย
งูเยอะเหรอ
เยอะเยอะโอเดินเนี่ย